รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
มีแต่พรรณไม้ที่น่าสนใจแปลกๆไม่เคยเห็น มาก่อนเลยนะฮะอ้าวโอ้โห สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันเช่นเคยครับตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางบุตรนายทีวีนะครับวันหยุดสบายๆแบบนี้วันอาทิตย์นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับเล่มนี้แหละครับพรรณไม้แห่งแผ่นดินนะครับเป็นหนังสือที่รวบรวมพรรณไม้วงต่างๆของประเทศไทยไว้นะครับแล้วก็ใครนะครับที่สนใจก็สามารถมาศึกษาหาความรู้จากหนังสือเล่มนี้ได้ผมอ่านแล้วแทบจะไม่อยากปิดหนังสือเล่มนี้ลงนะฮะเพราะมีเรื่องราวต่างๆให้เราได้ศึกษาเยอะแยะมากมายทีเดียวนะฮะข้างในนี้แหละครับ
อ่าสวัสดีครับน้องกบ
อ้าวอาจารย์สวัสดีครับผม
มันขมักเขม้นอยู่เลยนะครับ
นะครับ กำลังสงสัยอยู่เหมือนกันแล้วก็ที่เขาบอกว่าแยกเป็นวงวงนี่ครับจริงๆแล้วอย่างวงที่เขาเรียกกันอย่างเงี้ยคืออะไรครับอาจารย์ครับ
วงนี่อยู่ในสถานภาพกลุ่มระดับปานกลางนะครับก็จะรวมพันไม้ที่มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันมีลักษณะร่วมของบรรพบุรุษนำมาอยู่จัดหมวดหมู่ไว้อยู่ในระบบเดียวกันนะครับก็คือวงนะครับ
อืม อืม ครับผมนะฮะผมอ่านไปเรื่อยๆมีคำหนึ่งที่ชื่อนั้นแปลกๆไม่ค่อยคุ้น
ครับ
อนุกรมวิธาน
อ๋อ
ฮะคืออะไรครับอาจารย์ครับ
เอ่ออนุกรมวิธานนี่เป็นการจัดหมวดหมู่ ของสิ่งมีชีวิตนะครับรวมทั้งการตั้งชื่อการเรียกชื่อของสิ่งมีชีวิตให้เป็นระบบเดียวกันเป็นที่เข้าใจร่วมกันนะครับว่า
อืม ครับ
ว่าสิ่งมีชีวิตจะต้องมีชื่อวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องเพียงชื่อเดียวเท่านั้นนะครับ
ฮะ อืมคือเหมือนเป็นการจำแนกไว้เลยนะครับว่าอย่างพันธุ์นี้วงนี้
ครับ
ชื่อที่เขาเรียกกันทั่วโลกเนี่ยเรียกว่าอะไร
ครับ
อย่างอาจารย์นี้ก็คือเป็นนักอนุกรมวิธาน
ก็เป็นอนักอนุกรมวิธานด้านพืชนะครับ
อืมครับการทำงานนะครับอาจารย์ครับ
ครับก็ ก็มีหน้าที่จัดเรียบเรียงแล้วก็ทำการอ้างอิง
ครับ
พรรณไม้ไว้ในพิพิธภัณฑ์พืชรวมทั้งจัดเก็บพวกหนังสือเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับด้านด้านอนุกรมวิธานพืชรวมทั้งด้านพฤกษศาสตร์ทั่วไปด้วยนะครับเพื่อใช้ในการสนับสนุนการเรียนรู้
อืม ครับ ครับ
การเรียกชื่อของพืชที่มีอยู่ในประเทศไทยรวมทั้งพืชที่บางครั้งอาจจะมีนำเข้ามาจากต่างประเทศเราก็ต้องมีหน้าที่ไปจัดการเรียกชื่อพืชเหล่านั้นให้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พืชสิรินธรนะครับที่นี่ก็มีอย่างที่ผมบอกนี่นะครับก็มีหนังสือตำราต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับให้สำหรับใครที่สนใจที่จะมาศึกษาค้นคว้าก็มาที่นี่ได้แต่ว่านอกจากหนังสือแล้วยังมีอะไรอีกฮะ
ครับ ก็ได้ครับ ครับ ก็ที่นี่ก็จะเก็บประวัติเกี่ยวกับเอ่อเรื่องการสำรวจพรรณไม้ตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่หกนะครับจะมีหนังสือโบราณภาพถ่ายภาพวาดรวมทั้งเอกสารจดหมายต่างๆที่นักพฤกษศาสตร์ในรุ่นเก่านะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ว่าเขาทำงานยังไงบ้างนะครับก็ที่นี่ก็จะเก็บหลักฐานพวกนั้นไว้ครับ
อืม ครับ คือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย
ครับใช่ครับ
นะครับไหนๆวันนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เป็นไกด์แล้วกันพาเที่ยวชมหน่อยแล้วกันครับ
ยินดีครับยินดีได้ครับ
ไปเลยครับ อาจารย์ครับหนังสือเยอะแยะมากมายเลยนะฮะส่วนใหญ่จะผมสังเกตว่าจะเป็นเอ่อหนังสือต่างประเทศซะส่วนใหญ่
ครับ ครับใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือที่ที่เป็นภาษาละตินนะครับเพราะว่าเป็นภาษาที่ใช้ในด้านด้านเกี่ยวกับอนุกรมวิธานพืชเนื่องจากมันเป็นภาษาเขาเรียกภาษาที่ตายแล้วคือความหมายไม่เปลี่ยนนะครับอย่างเช่นตู้นี้ก็มีหนังสือของของทวีปเอเชียทั้งหมดนะครับ
ฮะ ครับ
ซึ่งเวลาเรา เก็บตัวอย่างมาเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ทราบว่าว่าอยู่ในวงไหนนะครับเราก็ต้องมาค้นจากหนังสือก่อนซึ่งหมวดนี้ก็จะเป็นหมวดของหนังสือพันธุ์พฤกษชาติแห่งประเทศไทยก็คือ Flora of Thailand นะครับ
ครับ อื ม ครับ
ถ้าวงไหนมีนักพฤกษศาสตร์หรือว่านักอนุกรมวิธานพืชได้ทบทวนแล้วก็จัดพิมพ์ไว้แล้วนะครับ
ครับ
เราก็เช็คได้จากหนังสือที่เป็นวงนั้นแต่ปัญหาคือว่าถ้าวงไหนที่
อืม
ยังไม่ได้ทำการทบทวนก็จะไม่มีเราก็จำเป็นจะต้องใช้
ฮะ
หนังสือพันธุ์พฤกษชาติของประเทศอื่นเช่นพม่า
ฮะ
ลาวกัมพูชาเวียดนามมาเลเซีย
คือในภูมิภาคที่ใกล้เคียงกับเรา
ครับ
อย่างในบ้านเรานะฮะจะมีพวกพันธุ์พืชต่างๆวงต่างๆที่ยังไม่ศึกษาอีกเยอะไหมครับอาจารย์ว่ายังไงบ้างครับ
เออก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งอะนะครับเราทำไปได้แค่ครึ่งเดียวที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็
อืม
อย่างที่ที่ผมเริ่มทำไปก็คือวงเทียนกับชาฤาษีนี่ก็ทบทวนกันมาเกือบร้อยปีเหมือนกันนะครับก็ยังไม่เสร็จสิ้นเพราะว่าปัญหามันก็มีหลายอย่างนะครับ
ฮะ ครับ เหรอฮะ ทำไมถึงเลือกศึกษาสองพันนี้
ก็อย่างที่บอกมันยังไม่มีไอ้หนังสือ Flora of Thailand หรือพันธุ์พฤกษชาติแห่งประเทศไทยแล้วก็ตัวอย่างที่มีในพิพิธภัณฑ์ก็น้อยก็เลยทำให้ต้องเร่งสำรวจมาเพื่อเพื่อให้ได้ทั้งตัวอย่างแล้วก็ให้รู้ว่า
อืม ครับ อืม ครับ
ชื่อของพืชที่มีอยู่ในประเทศเราเนี่ยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอะไรบ้างก่อนอื่นต้องไปเก็บตัวอย่างในธรรมชาติมาก่อนครับว่าว่า
อืม ครับ อืม
ในธรรมชาติมี พืชในวงนี้มีอยู่เท่าไหร่ก็เก็บมาให้มากที่สุดเท่าที่มากเท่าที่จะมากได้นะครับ
ครับ ครับ ครับอย่างที่อาจารย์ศึกษาอย่างชาฤาษีกับเทียนเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องไปเก็บตัวอย่างที่ไหนฮะ
ทั่วประเทศเลยครับ
มีทั่วประเทศเลยเหรอ
ไปตั้งแต่ภาคเหนือภาคใต้
ครับ
ทั้งในทะเลตามเกาะนะครับที่เป็นที่เป็นหินปูนนะครับจริงๆจริง
เหรอฮะ อ๋อส่วนใหญ่เขาจะขึ้นที่หินปูน
ส่วนใหญ่เลยแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับที่ขึ้นในหินปูน
ครับ ครับ อย่างวันนี้อาจารย์จะพาผมไปนี่ไม่ต้องไปลงทะลงทะเลลึกนะฮะ
ครับ
ที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเอาเป็นกาญจนบุรีแล้วกันครับไม่ไกลจากกรุงเทพมากก็ลองไปดูว่าเราจะเจออะไรบ้างช่วงนี้ต้นฤดูฝนก็อาจจะเห็นต้นอ่อนต้นกล้าอะไรอาจจะงอกขึ้นมาบ้างนะครับ
อ่า อืม ครับถ้าโชคดีเราอาจได้เจอครับเอาละครับไปที่กาญจนบุรีกันเลยครับไปเลย คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงที่ทองผาภูมิกาญจนบุรีแล้วนะครับระยะทางก็ไกลพอสมควรทีเดียวแต่พอมาถึงก็หายเหนื่อยนะครับกับบรรยากาศที่แม่มันสดชื่นร่มรื่นเลยทีเดียวแต่ว่าความเหนื่อยเนี่ยมันอยู่ตรงหน้านี้เองฮะอาจารย์ครับอยู่ข้างบนเหรอฮะ
ครับ ครับก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลจากตรงนี้ก็น่าจะประมาณเกือบสองร้อยนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรแต่ทางอย่างนี้ฮะแต่โชคดีมีบันไดไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับอ้าวเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่ามาเลยฮะ
ครับ ครับ
อาจารย์ครับอย่างขั้นแรกเมื่อเรามาถึงสถานที่ที่เราจะทำการศึกษาแล้ว
ครับ
นะครับนักอนุกรมวิธานสิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรฮะ
อืมคือเราก็มาเสาะหาพื้นที่ที่เป็นนิเวศซึ่งน่าจะเป็นพืช
ครับ
กลุ่มที่เรากำลังทำการศึกษาอยู่นะครับซึ่งก็คือภูเขาหินปูน
อืม ครับ
แล้วก็ดูแล้วว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นนิเวศที่มันขึ้นได้หรือเปล่า
อืม
เราก็ ทำการสำรวจนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าโชคดีว่าเราเจอเราก็เก็บตัวอย่างต้องมีใบมีดอก
อืม
แล้วก็หรือผลประกอบนะครับเพื่อทำให้การศึกษาพวกนี้ได้ได้ทำได้สมบูรณ์เพราะว่าดอกเป็นเป็นส่วนสำคัญหลักเลยของ
ครับ
การจัดหมวดหมู่หรือว่าการระบุชนิดเนี่ยนะครับ
อืมส่วนใหญ่น่าจะอยู่บริเวณไหนฮะบนยอดหรือว่าระหว่างทางที่เราจะขึ้นไปดูแบบนี้นะ
ส่วนใหญ่เอเอทั้งเทียนกับ ถ้าเทียนเนี่ยครับอาจจะเจอระดับต่ำลงมาหน่อยได้อยู่นะครับจนกระทั่งถึงที่สูงแต่ถ้าเป็นไอตัวกลุ่มชาฤาษีนี่มันจะต้องพ้นไอเขตไม้ตามขอบภูเขานะครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าถ้ามันขึ้นบริเวณนั้นก็จะโดนบดบังเรื่องแสงก็จะสู้พวกไม้ใหญ่ไม่ได้
อันนี้อันนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ
เป็นชาฤาษีชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าชนิดนี้เป็นชนิดที่ตั้งมาก่อนหน้านี้แล้วมีมีชื่อวิทยาศาสตร์ เรียกชื่อมาแล้วแต่ว่ามีแค่พันไม้ต้นแบบอย่างเดียวแล้วก็มาเจอที่เนี่ยครับแต่พันไม้ต้นแบบก็เจอรู้สึกบริเวณบ้านเก่าไซโยกนะครับ
อืม เจอแล้วครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นชาฤาษีเหมือนกัน
คนละวงกันแน่นอนแต่ถ้าดูดอกเนี่ยครับ
ครับ
ดอกมันเป็นถึงบอกว่าดอกเป็นส่วนสำคัญที่ใช้ในการ จัดหมวดหมู่เพราะว่าวิวัฒนาการของดอกเนี่ยมันแปรเปลี่ยนได้ยากกว่าใบ
อืม ครับ
เราก็เลยใช้ดอกเป็นตัวตัวหลักในการที่จัดหมวดหมู่ครับ
อืม ครับอันนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ
ผลของชาฤาษีต้นที่ว่าเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อนี่คือผลของเขา แห้งๆนี้นะครับอาจารย์
ครับ มันจะมีกลไกในการบิดเกลียวเพื่อทำให้ผลมันแตก พอแตกปุ๊บลมลมที่เข้าไปในเกลียวมันเนี่ยฮะ
ครับ
เป็นตัวดันให้เมล็ดปลิวออกไป เพื่อเพื่อทำให้กระจายพันธุ์ไปได้ไกลกว่าไก่พ่อแม่นะครับ
อืม ครับ กอนี้เลยครับอาจารย์ครับใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับบริเวณกอตรงนี้แหละฮะมองเผินๆเอ๊ะเป็นโหระพาหรือเปล่า
ใช้ได้ครับเพราะว่ามันก็เป็นวงที่อยู่กันไม่ไกลมากนะครับ
อ๋อ
ลักษณะดอกก็ยังเป็นเขาเรียกดอกแบบปากเปิดเหมือนกันเพราะพวกพวกวงโหระพาก็ลักษณะดอกเป็นดอกแบบปากเปิดครับเป็นชาฤาษีชนิดหนึ่งนะครับแต่จริงๆที่เรียกชาฤาษีนี่มีมีหลายชนิดทั้งทั้งเฉพาะสกุล
ครับ แล้ว ฮะ
ชาฤาษีตัวนี้เองนะครับก็มีประมาณสักเจ็ดสิบกว่าชนิดได้เฉพาะเมืองไทยแค่นั้นนะครับ
ครับ อืม มันจะไม่มีเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
สงสัยเทียนนี่อาจจะต้องเป็นน่าจะตั้งอีกสัก สองเดือนหรือสามเดือนถึงจะโผล่แต่ว่า
อืม
มารอบนี้ก็อาจจะเห็นต้นกล้าได้ผลแรกอาจจะเริ่มงอกมาแล้วฮะ
ครับ
แล้วก็ใช้เวลาประมาณสักสองเดือนถึงจะออกดอกที่นี่เจอชนิดใหม่ของเทียนสองชนิดนะครับ
อืม ครับ
ก็ตั้งชื่อไปแล้วชนิดหนึ่งอีกชนิดหนึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ
อืม
ตัวอย่างที่เราได้ไปเราก็จะนำไปลองเปรียบเทียบดูกับ
ครับ
ตัวอย่างเดิมนะครับว่าไปตรงกับชิ้นไหนหรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็ก็อาจจะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมทำให้ตัวอย่างอ้างอิงเพิ่ม
อืม มันหลากหลายมากขึ้น
หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้น
ครับ พรรณไม้วงศ์เทียนและวงชาฤาษีเป็นพรรณไม้ที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นไม้ประดับเช่นแอฟริกันไวโอเลตโคมญี่ปุ่นและอิมเพชั่นเป็นต้นครับซึ่งพรรณไม้ที่จำหน่ายกันอยู่ในท้องตลาดเหล่านี้ส่วนใหญ่มักเป็นพรรณไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศในขณะที่พรรณไม้พื้นเมืองดั้งเดิมของไทยมีการกระจายพันธุ์ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณเทือกเขาหินปูนยังไม่มีการศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังมาก่อนนะครับแต่จากการสำรวจและเก็บรวบรวมตัวอย่างจากพื้นที่ธรรมชาติทั่วประเทศเมื่อเร็วๆนี้สามารถพบพืชวงเทียนและวงชาฤาษีถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ชนิดเลยทีเดียวครับโดยหนึ่งในพรรณไม้วงศ์เทียนได้ขอพระราชานุญาตใช้ชื่อวิทยาศาสตร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีว่าอิมพาเทียนสิรินธรนิเอและทรงมีพระราชานุญาตพร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อทั่วไปว่าชุมพูสิรินส่วนอีกสองชนิดในพรรณไม้วงชาฤาษีได้ขอพระบรมราชานุญาตใช้ชื่อวิทยาศาสตร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีว่าพาราโบภูมิพลลิเอนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อสามัญว่าภูมิพลินและพาราโบสังวานิเอพระราชทานชื่อสามัญว่านัครินทราโดยทั้งสามชนิดนี้เป็นพืชชนิดใหม่ของโลกเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับเรากลับมาที่พิพิธภัณฑ์พืชสิรินธรอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างความสำคัญของที่นี่นะครับไม่ใช่มีเพียงแค่ตำราที่ผมถามอาจารย์ก่อนที่จะเดินทางไปกัน
ครับ
ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลย
ที่นี่ก็เก็บหลักฐานทางประวัติศาสตร์ด้านพฤกษศาสตร์นะครับเอกสารเก่าจดหมายเก่านะครับ
อืม ครับ
หรือว่าเป็นภาพถ่ายตั้งแต่สมัย ปลายรัชกาลที่หกนะครับ เราก็จะมีเก็บอย่างเช่น
ครับ
หนังสือหมวดนี้ก็ประมาณอย่างเล่มนี้ก็สมัย
ฮะ
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ
อย่างนั้นเลยฮะ
เล่มนี้นะครับ
นี่แสดงว่านี่ก็จะเป็นรูปวาดเหรอฮะ
เอ่อจะเป็นอันนี้จะเป็นเป็นเอกสารของของ เนเธอร์แลนด์นะครับที่ผลิตในช่วงประมาณเกือบสามร้อยปีที่แล้วที่นี่ก็ได้สำเนาฉบับจริงมาไว้ฉบับหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
อย่างที่เห็นนะครับ
อันนี้เป็นพันไม้ที่อยู่ในประเทศไทยเราปะฮะหรือว่ามาจากที่ไหนฮะ
เอ่อมีบ้างนะครับที่ที่เป็นพันไม้ในประเทศเนื่องจากเล่มเล่มสามร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับเป็นพันไม้ของอินเดีย
ครับ
แต่ว่าเป็นชาวชาวดัชของเนเธอร์แลนด์มาศึกษา
อืม ครับ
แล้วก็ตีพิมพ์เป็นเอกสารออกมานะครับก็จะมีบ้างเป็นมะพร้าว
อืม ครับ อืม
หรือว่าเอ่อพวกเสี้ยวอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ที่จะเจอเจอในบ้านเราด้วยนะครับ
ตอนแรกผมเห็นบอกว่าอ้าวจะให้อาจารย์เอาถุงมือถุงมือออกนี่ไม่ใช่นะนะครับคือจำเป็นต้องใส่
หนังสือเก่านี่เราต้องทนุถนอมมากนะครับการจะดูการจะเปิดเห็นว่าจะมีหมอนรอง
ครับ
เพราะว่าการการบิแตก
ครับ
เพราะว่า
ของต้นสัตว์ตรงสันกลางใช่ไหมฮะ
กี่ที่เย็บนี่มันจะครับมันจะผุมากแล้วนะครับต้องต้องมีหมอนรองครับ
ก็สามร้อยปีแล้วอ่ะ
แล้วก็การเปิดนะครับ เราต้องใส่ถุงมือ เพราะว่าเหงื่อเราเนี่ยมีผลมากกับพวกสีกับคุณภาพของกระดาษนะครับ
อืม อันนี้เหมือนกันหรือเปล่าครับรูปแบบนี้
เอ่อชุดนั้นจะเป็นภาพวาด
อันนี้เป็นวาดนะครับ
เพราะว่าสมัยนั้นก็ กล้องต่างๆก็จะจะเป็นอุปกรณ์ที่หายากมาก แล้วก็ถึงจะมีกล้องก็จะเป็นภาพที่เป็นขาวดำแค่นั้นนะครับ
อืม ครับ
การจะให้สีต่างๆก็ส่วนใหญ่จำเป็นจะต้องใช้การวาดประกอบนะครับ
อืมอย่างที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะแค่ชั้นหนึ่งชั้นเดียว
จะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ
สามชั้น
ก็ชั้นล่างสุดก็จะเป็นหมวด ห้องสมุด
ครับ
กับห้องเก็บเอกสารโบราณพวกนี้นะครับ แล้วก็นิทรรศการ
ครับ
ชั้นสองก็จะเป็นส่วนของ พิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพนะครับเก็บตัวอย่างอ้างอิงตัวอย่างพรรณไม้แห้งทั้งชั้นนะครับส่วนชั้นสามก็จะมีเป็นตัวอย่างสะสมเหมือนกันแต่เป็นตัวอย่างของเมล็ดผลแล้วก็ตัวอย่างดองนะครับแล้วก็จะมีห้องประชุมพฤกษศาสตร์ที่ใช้เวลาจัด
ครับ อืม ครับ ครับ อืม การประชุม
ประชุมอบรมสัมมนาพวกนี้นะครับก็จะมีห้องทรงงานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอยู่ด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปที่ชั้นสองชั้นสามไปดีกว่า
ได้ครับ
ไหนๆเรามาถึงแล้ว นะครับชั้นสองผมเห็นว่าจะมีตู้เยอะแยะเลย
ก็จะเป็นตู้เก็บตัวอย่าง ตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะครับก็เก็บตัวอย่างประมาณ
ฮะ
แปดหมื่น ชิ้นนะครับมีตัวอย่างก็เกือบเกือบครบ
อืม
ทั่วประเทศนะครับแต่ก็ยังมีขาดบ้างก็เลยยังจำเป็นต้องมีการสำรวจเพิ่มเติมเราลองดูก็ได้ครับ
ครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
ลองดูก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอย่างที่บอกนะครับก็คือเวลาเก็บตัวอย่างเนี่ยครับต้องมีส่วนของดอกหรือว่าส่วนของผลมานะครับ
อืม ฮะ
เป็นส่วนสำคัญเราจะไม่เก็บเฉพาะใบหรือว่าดอกหรือผลอย่างเดียวนะครับต้องมีองค์ประกอบให้เยอะที่สุดนะครับโดยเฉพาะดอกเนี่ยครับสำคัญเวลาเก็บมาเขาก็ต้องบันทึกว่าเก็บมาจากที่ไหนนะครับเก็บเมื่อวันที่เท่าไหร่ลักษณะของพื้นที่ที่เก็บ รวมทั้งคนเก็บนะครับใครเป็นคนเก็บ
คนปกติเข้ามานี่ไม่สามารถจะมาเดินเปิดเล่นๆได้นะไม่ได้
ไม่ได้ครับเป็นเป็นเป็นที่เฉพาะนิดนึงแต่ว่าส่วนของห้องสมุดอันนั้นโอเคครับอนุญาตให้คนบุคคลทั่วไปเข้าใช้ได้ครับแต่ว่าส่วนพิพิธภัณฑ์นี่ต้องจำเพาะนิดนึงนะครับแจ้งวัตถุประสงค์ว่า
ไม่ได้นะครับ ได้ เข้ามาศึกษาได้
ต้องการศึกษา
อืม
ด้านนี้จริงๆถึงจะอนุญาตให้ให้เข้ามาใช้บริการนะครับ
ครับ ชั้นสามนี้ก็จะเป็นที่ อีกหนึ่งที่ของการรวบรวม
ครับตัวอย่างของผลกับเมล็ดนะครับ
นะครับ อืม
ที่ที่มีการใช้ประโยชน์เพราะหลายอย่างก็จำเป็นต้องมีการอ้างอิงนะครับนอกเหนือจากไอ้พวกตัวอย่างแห้งเมื่อกี้แล้วบางทีอย่างพืชวงถั่วเนี่ยครับบางทีมันก็จะต้อง
ครับ
สามารถใช้ลักษณะเมล็ดมาช่วยในการการระบุชนิดได้นะครับว่ามันคืออะไรนะลุง
ครับ ส่วนใหญ่เวลาอาจารย์เก็บผมเห็นแล้วจะเป็นลักษณะแบบแห้งๆทั้งนั้นเลยเราต้องเก็บแบบนี้แล้วปล่อยเขาแห้งเอง
เอ่ออันนี้จะมีตู้อบนะครับอบเพื่อให้แห้งให้ไวที่สุดนะครับเพราะถ้าไม่งั้นก็จะมีเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียเข้าทำลายเพราะฉะนั้นก็จะมีตู้อบที่ประมาณเจ็ดสิบองศาทำให้แห้งเร็วที่สุดแล้วก็เราก็จะเข้าไปอบด้วยความเย็นลบสี่สิบองศาเซลเซียสอีกประมาณสองสัปดาห์เพื่อฆ่าแมลงนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับหลังจากที่เราเดินดูพันธุ์ต่างๆที่ได้เก็บรวบรวมสะสมแล้วนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าก็ห้องห้องทรงงาน
ครับก็มีห้อง
ของสมเด็จพระเทพก็อยู่ข้างๆนี่เอง
ครับใช่ครับ
นะครับไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมกับอาจารย์นะครับไปเก็บตัวอย่างมานะครับที่กาญจนบุรีเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญคือนี่ฮะห้องแลบตรงนี้นี่เองนะครับเรามาทดสอบแล้วก็มาตรวจอะไรได้บ้างครับอาจารย์ครับตรงนี้ฮะ
ก็จะวัดส่วนที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ก็เป็นใช้กล้องจุลทรรศน์
ครับ
เราก็จะดู สัดส่วนนับพวกไอ้กลีบขนาดเล็กนะครับ รวมทั้งพวกรังไข่หรือว่าเกสรเพศผู้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กล้องตัวนี้ก็สามารถถ่าย
ครับ
ถ่ายภาพอวัยวะที่เป็นขนาดเล็กได้ด้วย
อืม
แล้วก็เราก็นำไปเก็บเป็นแฟ้มข้อมูลไว้ด้วยด้วยฐานข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับ
อืม นะครับอย่างผลงานวิจัยชิ้นนี้ได้รับรางวัลด้วย
ครับ
ครับเป็นรางวัลอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นรางวัล งานวิจัยดีเด่นประเภทพื้นฐานนะครับ เป็นงานวิจัยวิทยาศาสตร์ด้านพื้นฐาน
ครับ
คือคือนอกจากสองชนิดนี้แล้วก็ยังมีชนิดใหม่ของทั้งสองวงเลยก็รวมแล้วก็เกือบเกือบเกือบจะห้าสิบชนิดนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเป็นชนิดใหม่ที่ที่เยอะมากนะครับสำหรับพืช
ครับคง เอาละครับไหนๆที่อาจารย์ก็ทำงานใน ในแวดวงนี้มาก็ค่อนข้างนานแล้วก็เยอะเลยทีเดียวคงเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานามาก็เยอะเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงแล้วกันครับว่าอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรแล้วเราในฐานะที่เป็นคนไทยอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรต่อไปดีฮะ
ครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับผมว่า พื้นที่ป่านะครับส่วนที่ต้องอนุรักษ์ก็ต้องอนุรักษ์ไว้อย่างจริงจังครับส่วนไหนที่จำเป็นจะต้องใช้เราก็ใช้ให้ ให้เขาเรียกว่า ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ใช่ทำลายแต่ป่าเพื่อมาปลูกอย่างเดียวนะครับเราต้องใช้พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ที่เรามีให้เกิดศักยภาพมากที่สุดนะครับ
ครับ ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราก็ได้รับทั้งสาระความรู้นะครับแล้วก็แง่คิดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับขอบพระคุณมากครับกับดรปราโมทย์ไตรบุญครับขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเก็บมาเล่านำมาฝากวันนี้เรามีเรื่องดอกไม้สวยๆงามๆจากพรรณไม้วงศ์เทียนและพรรณไม้วงชาฤาษีมาฝากกันค่ะจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าพรรณไม้ทั้งสองวงนี้เป็นพรรณไม้ที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นไม้ประดับต่อไปได้ในอนาคตอย่างพรรณไม้วงศ์เทียนตามที่มีขายอยู่ทั่วไปนั่นก็คือต้นเทียนบ้านและต้นเทียนซ้อนซึ่งเป็นพืชที่ปลูกง่ายโดยการนำเมล็ดแห้งมาเพาะหรือจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำก็ได้นะคะต้นเทียนเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตเร็วต้องการแสงแดดอ่อนๆควรปลูกไว้ในที่ร่มรำไรดินที่ปลูกก็ควรเป็นดินร่วนซุยมีธาตุอาหารสมบูรณ์และมีการให้น้ำปานกลางถ้าปลูกไว้ในที่แสงแดดจัดก็จำเป็นต้องให้น้ำบ่อยครั้งค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ส่วนต่างๆของลำต้นยังมีสรรพคุณทางยาอีกมากมายด้วยค่ะ เช่น ใบสดมีสรรพคุณในการใช้เป็นยารักษากลากเกลื้อน แก้ปวดข้อ แก้ฝีและแผลพุพอง ใบแห้ง มีสรรพคุณในการแก้แผลอักเสบ ฝีหนอง แผลเน่าเปื่อย และรักษาแผลเรื้อรัง ยอดสด มีสรรพคุณในการแก้จมูกอักเสบบวมแดง ต้นสด มีสรรพคุณในการแก้แผลงูสวัด รากสด มีสรรพคุณแก้บวมน้ำ ตำพอกแผลที่ถูกเสี้ยนหรือแก้วตำ เมล็ดแห้งก็มีสรรพคุณในการแก้ประจำเดือนไม่มา หรือช่วยในการขับประจำเดือนค่ะ โอ้โห สรรพคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ แถมถ้าเราเอามาปลูกประดับเป็นแนวรั้วแล้วแล้วก็สวยไปอีกแบบเลยนะคะคุณผู้ชม ทั้งสวยและดีแบบนี้ต้องไปปลูกไว้ที่บ้านบ้างแล้วล่ะค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าพืชชนิดใดต่อไปนี้ที่ได้รับพระราชทานชื่อสามัญระหว่าง หนึ่ง ชมพูสิริน ภูมิพลิน และนครินทรา สอง แอฟริกาไวโอเลตโพมญี่ปุ่น และอิมเพชั่น ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาที่ถามว่าไร่องุ่นลุงสมบัติชื่อว่าไร่องุ่นอะไร คำตอบก็คือไร่องุ่นลายเถานั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากการศึกษาพรรณไม้วงชาฤาษีและพรรณไม้วงศ์เทียนนะครับเพื่อให้เป็นไม้ประดับต่อไปในอนาคตนั่นเองครับแต่ใครจะไปคาดคิดเลยครับว่าเรานั้นจะค้นพบครับพรรณไม้เกิดขึ้นใหม่บนโลกของเราใบนี้นั่นก็คือภูมิพลินนครินทราและชมพูสิรินนั่นเองครับซึ่งเป็นพรรณไม้ที่เป็นสีสง่างดงามและมีความหมายต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนครับที่จะร่วมกันเทิดพระเกียรติทั้งสามพระองค์ที่มีพระราชกรณียกิจนะครับเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนานับประการครับทางด้านนักวิชาการของกรมวิชาการเกษตรนะครับก็ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาค้นคว้าต่อไปนะครับในเรื่องของพรรณไม้สิ่งที่ศึกษาไปนะครับก็เพื่อให้ว่าพรรณไม้ต่างๆเหล่านี้แหละครับจะกลายเป็นสมบัติของชาติสืบไปนั่นเองครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางวัฒนาทีวีครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำ ยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า สร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติ